ตอนนี้เขากำลังงอนผมอยู่ครับ
เออเขางอนเรื่องอะไร
ที่วันนั้นผมไม่ได้ไปดูแลเขาตอนที่เขาล้มจากที่ภูเก็ตครับ
คุยเอง
ก็เลยทำให้เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาว่าจะเลิกกันแล้ว
ครับ
ใช่ใหญ่มาก
ครับ
ถอดวงถอดแหวนใช่ไหมข่าวบอกว่าไม่มีแหวนแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ถอดแหวน
ยังไงเล่าให้
อะยังไงพี่บุ๋มชี้แจงหน่อย
ก็คือวันนั้นผมล้มที่ภูเก็ตแล้วผมก็ว่าผมรายงานเขาตลอดนะว่าผมแบบเจ็บยังไงอะไรยังไงแต่พอมาถึงสนามบินก็มีแต่คุณพ่อไม่มีเขาอ่ะ เออทำไมไม่มาทุกคนสงสัย
ใช่ไหม วันนั้น <laughs> วันนั้นคือว่า อยู่ที่สนามพีระที่พัทยาครับ แล้วก็ซ้อมรถทั้งวันก็คือว่าต้องไปดูแลลูกทีม เพราะว่าอีกวันหนึ่งเป็นวันแข่งจริง แล้วก็เป็นสนามแรกก็คือสนามแรกเราก็อยากจบให้สวยๆคืออยากให้ลูกทีมเราออกมาผลงานที่ดีที่สุด แล้วก็เลยเราต้องลงทุนคือว่าสนามนั้นผมไม่ได้แข่งก็เลยต้องลงไปนำนำลายให้คือว่าลงไปขับ แล้วคิดดูว่าทั้งหมดเก้าคนนะครับผมก็ต้องขับนำให้ทุกคน จนแบบว่าแล้วก็ต้องซ้อมฟิตซ้อมตัวเองเพื่อจะไปแข่งที่เมืองนอกด้วยอยู่แล้ว ก็เลยวันนั้นบ้าฟิตแล้วก็ตอนเย็นก็คือซ้อมเสร็จหกโมงทุกทีซ้อมเสร็จไม่เคยไม่เคยเย็นขนาดนี้ครับแล้วก็เวิร์นว่าตอนช่วงหกโมงปุ๊บ
บุ๋มล้มหกโมงครึ่ง
เขาล้มหกโมงครึ่งจนนั้นตอนนั้นผมแบบว่า เหมือนกับเบอร์เบอร์ไปแล้วเพราะว่าเหนื่อยจัดนะครับแต่ว่าเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงก็ถามว่าเออคุณเป็นอะไรยังไงมั่งไหมปวดตรงไหนตรงเจ็บตรงไหนไหมตอนนั้นเขาก็กำลังพากอยู่จนประมาณสองทุ่มกว่าๆครับก็ได้คุยกันแล้วก็ ก็ส่งเขาจนขึ้นเครื่องครับก็กะทีแรกกะว่าจะไปรับครับ แล้วก็เบิร์นว่าคุณคุณพ่อเขาเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวคุณพ่อมารับด้วยแล้วก็เลยแบบว่าเราก็เลยเออโล่งอกไปแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ลืมว่าเขาเขาเป็นแฟนเราเราต้องเราต้องไปรับเองนะแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คิดว่าคุณพ่อไปรับแล้วเบิร์นว่าก็กะว่าเดี๋ยวยังไง
หลับ
จะถึงหรือว่าถ้าไม่ถ้าไม่โทรไปก็จะไปรับเองแต่ว่าช่วงนั้น ช่วงที่เขาขึ้นเครื่องเผลอหลับครับ
หลับมาทีเช้าเลย
ตื่นมาที
เช้า
หกโมงหกโมงกว่าครับก็แบบรีบโทรไปเลยแบบเอ้ยคุณเป็นอะไรยังไงมั่งหรือเปล่ากะเดี๋ยวเย็น
เช้า อยู่ในกองถ่ายแล้ว
เย็นนั้นกะจะไปหาแล้วก็ไปดูแลเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ทัน
สายไปแล้ว
พี่บุ๋มทราบไหมคะว่าเขาหลับได้โทรตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่โทรตาม
ใช่เขาเขาไม่
พี่
นี่เงียบหลับ
โทร
เพราะว่าพี่รายงานตลอดอยู่แล้วค่ะว่ามันมี
เลย
WhatsApp อยู่แล้วไงเพราะว่าเราตอนเนี้ยก็ถ่ายรูปตอนที่เราโดนมัดกันในรถ ambulance ตลอดโดนฉีดยายังไงคือรายงานเขาตลอด สิ่งที่หวังก็คือว่าโอเคคุณพ่อจะยังไงก็ตามแต่เขาอ่ะในฐานะแฟนอ่ะเพราะอย่างตอนเช้าเนี่ยเรายังขับรถไปส่งเขาที่สนามพีระได้ แล้วเราก็ขับรถมาจอดที่สุวรรณภูมิเพื่อไปภูเก็ตแล้วแค่เนี้ยจากพีระมาหาฉันบ้างเนี่ย ไม่ได้อ่ะ แล้วพ่อก็บอกว่าพ่อก็บอกว่าเฮ้ยผมยังไงทำไมติ๊งโน๊ตไปไหนถามผมอย่างเงี้ยผมก็อึ้งอ่ะแล้วตอนนั้นฉันก็เจ็บคือไม่มีอารมณ์คุยแล้วอ่ะเออแล้วก็ ขาก็ชาตอนนั้นมันก็กังวลว่า แล้วงานฉันจะทำยังไงเพราะงานพี่คือต้องยืนตลอดมันต้องใช้พลังตลอดแล้วก็ ฉันจะยืนได้ไหมฉันจะเป็นยังไงไหมกระดูกก้นกบฉันร้าวไหมได้ข่าวว่าเพื่อนแบบว่า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่สื่อมวลชนครับสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับนะฮะสำหรับพี่สื่อมวลชน
แล้วล้มทีสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วนั้นก็งอนไปเลย อ่ะ เขาบอกขอโอกาส ในการพิสูจน์ตัวเองว่ามันเขาไม่ได้ตั้งใจ
คือ
เออแต่ทีนี้เขาก็ต้องไปขอโอกาสกับพ่อแม่ผมใหม่
ค่อนข้างจะโดนหนักเหมือนกันครับ ก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลย แต่ว่าคนมันรักก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องหาหาแบบวิธีทางทำให้คุยกันได้ ผมก็รู้นะครับว่าผมผิดว่าทำให้เขาแบบไม่ไม่ได้ไปดูแลเขาให้เต็มที่ แต่ว่าที่จริงผมผมไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนั้น แต่ว่าเผอิญว่าพลาดไปแล้วก็คุยแล้วแล้วก็ขอโทษกันแล้ว ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ายังจะเป็นเหมือนเดิมหรือยังแต่ว่าก็ยังรักกันอยู่ แต่ว่าผมยังรักเขาอยู่แล้วไม่รู้ว่าเขายังรักผมเหมือนเดิมหรือเปล่า
มันเป็นอารมณ์งอนค้างๆมากกว่าค่ะเพราะเราน้อยใจเพราะผมบอกเขาไปแล้วว่าเออนะคนเราอ่ะคือ ผมไม่ต้องการเงินทองถูกไหมคะผมมีงานผมมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายผมแค่ต้องการคนที่ณเวลาเวลาที่ฉันดาวจริงๆฉันต้องการใครสักคนจริงเขาต้องอยู่ตรงนั้นกับเราได้อย่างเงี้ยแต่ณวันนั้นคือพยายามอธิบายกับเขาเขาก็ยังไม่เข้าใจก็เลยยิ่งงอนหนักไง เออวันนั้นแรกๆก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมก็เออทำไมเขาผิดอะไรขนาดนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็โอเคแล้วก็อธิบายให้ให้เขาพยายามเข้าใจว่าเราโกรธเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมหนักมาก
แล้วตอนนี้เหมือนเดิมหรือยังเอ่ย
เออก็ยังเคืองๆอยู่ยังแบบมีอัพได้ทุกทีมีเพลงไหนเวทขึ้นมาก็
อารมณ์แปรปรวน
ใช่แล้วก็แต่เรื่องนึงที่ไม่ได้อะไรว่ากระชากแหวนทิ้งไม่ใช่นะคะคือที่แหวนไม่ได้ใส่เนี่ยเนื่องจากว่าวันนั้นนะพออุบัติเหตุแล้วแหวนให้มันหลุดมีเพชรเม็ดนึงมันหลุดไปแต่ไม่ใช่เป็นตัวใหญ่นะเป็นอันเล็กนี่มันหลุดไปผมก็เลยคือถือเหมือนกันไงอะไรที่มันแตกหักอะไรที่มันนะ
เออก็เลยไม่ใส่
ก็จะไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วอย่างนึงมันไม่ใช่แหวนแบบแต่งแหวนมั่นแหวนอะไรขนาดนั้นแหวนมันเป็นแหวนที่ให้เป็นของขวัญวันเกิด
ไม่ใช่งอนถึงขั้นถอดแหวนอะไรอย่างงี้ไม่จริงเลย
เอาไม่ใช่ค่ะของแพงดิฉันก็ไม่ได้อะไรขนาด
สงสัยเขาอยากได้ของใหม่ครับก็เลยไม่ใส่
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
และติ๊งโน๊ตจะซื้อวงใหม่ให้พี่บุ๋มไหมคะ
เออ
คือว่าพูดเรื่องจริงๆเลยก็คือว่าผมซื้อมาแล้ววันนี้แต่ว่า มันอยู่บนรถ แล้วเพลินว่าวันนี้ผมมากับคุณแม่ครับ แล้วเพลินว่า จอดรถปุ๊บแล้วเพลินรีบไงครับรีบรีบมาขับรถให้คุณบุ๋มอีกคันหนึ่งเพื่อจะขึ้นมาจอด แล้วขนาดกุญแจรถยังลืมอยู่กับผมเลย ก็ตั้งใจง้อด้วยแล้วก็อยากเปลี่ยนให้เขาด้วยเพราะว่าอันเก่ามันพังแล้วหรืออะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากให้เขาใส่ด้วยครับ
ได้ยินแบบนี้แล้วจะหายเคืองไหมคะพี่บุ๋มคะ
ไอ้หายเคืองอ่ะพี่อ่ะคงไม่ได้อะไรมากแล้วค่ะไม่งั้นเขาคงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้หรอกรู้นิสัยพี่อยู่นะว่าพี่ไม่ใช่คนมานั่งแอปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะว่าใช่ไม่ใช่หรืออะไรยังไงพี่ก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างคือคนเรามันผิดแต่ถ้าเกิดเขาเข้าใจแล้วเขาพยายามทำในสิ่งที่จนดีแต่ทีนี้เนี่ยกับคุณพ่อคุณแม่บุ๋มเองอ่ะอันนั้นอ่ะคือเขาต้องลุยเองละพี่ไม่ช่วยแล้วไงมันทำอะไรไม่ได้อ่ะคือเขาเขาก็พิพากษาในสิ่งที่เขาเห็น คือเขาก็พิพากษาในสิ่งที่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็คือต้องใช้ เขาใช้เวลาละกันพี่ว่านะคะในการพิสูจน์ตัวเองว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจขนาดนั้น
ตอนนี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็ผมก็โดนหนักเหมือนกัน ก็เลยแบบ ขนาด คุยเขายังไม่คุยกับเราเลยแต่แต่อย่างเมื่อก่อนนี่ <laughs> คุณพ่อก็แบบไม่ไม่ค่อยคุยอยู่แล้วคุณแม่ก็คุยบ้างแต่เดี๋ยวนี้คุณแม่ยิ่งโกรธคุณพ่อยิ่งโกรธเหมือนกันก็เลยแบบ
รับสายไม่ได้ด่าทันที
ก็เลยแบบโหเราแบบ อึ้งอ่ะแบบที่จริงผมก็ค่อนข้างแบบ จะน้อยใจไหมก็น้อยใจแต่ว่าคือมันมันผิดไงครับก็เลยแบบเราผิดเราก็คงต้องยอมรับแต่ว่าที่จริงถ้า ที่จริงถ้ามันเป็นแบบเนี้ยเมื่อก่อนแบบ หรือว่าแบบอะไรแบบมันค่อนข้างจะหนักอะแบบที่ผมโดนอะก็เลยแบบ แต่ความรักอะพี่มันก็แบบพูดยากครับ
พี่บุ๋มคะพี่บุ๋มคะผ่านด่านทางคุณพ่อคุณแม่ยากสักนิดนึงทางด่านพี่บุ๋มล่ะคะจะสามารถกลับมาเรียกว่าเป็นคนรักกันเป็นแฟนได้เหมือนเดิมหรือยัง
คือณตอนนี้ก็พยายามก็คือพยายามทำให้มันดีที่สุดนะคะแล้วก็พี่เองก็อย่างที่ว่าคือหนึ่งก็คือสุขภาพตัวเองก็ยังต้องดูแลอยู่เพราะงานเนี่ยคิวงานมันเต็มทั้งเดือนไปแล้วไงแล้วพี่คือถอยไม่ได้อะค่ะแล้วก็คือตัวเองก็ต้องดูแลถูกไหมคะพนักงานพิธีกรอย่างพี่มันยืนเป็นชั่วโมงดังนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าทำไงก็ได้เอาเอาพลังของตัวเองให้มันเข้มแข็งมากที่สุดส่วนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคงต้องให้เขาใช้ระยะเวลาแล้วพี่เองก็ยังให้โอกาสเขาอยู่ไม่งั้นอย่างที่บอกไม่งั้นก็คงไม่ได้ยืน
อย่างสถานะตอนนี้คือยัง
ยังเป็นแฟน
ก็
แฟนเหมือน
กันอยู่ไหมคะ
ยังเป็นแฟนกันอยู่ไม่ได้เลิกค่ะเพียงแต่ว่าถามว่างอนพี่ก็เป็นคนที่ตรงๆงอนค่ะอะไรอย่างเงี้ย